มื่อน้องเปรมไลฟ์ไอจีแล้วโดนแฟนคลับแกล้ง
พี่เปรมชื่ออะไรคะ พี่เปรมพูดภาษาไทยได้ไหมคะ และที่พูดอยู่นี่ภาษาอะไรคะ พรุ่งนี้ไปไหนมาแล้วคะ หน้าเหมือนพี่เปรมเลย อ๋อพอดีว่า เป็นแฝดกันนะพระเจ้าตากแล้วใครเก็บน่าจะเป็น ขอไอจีพี่เปรมหน่อยครับ อยากฟังพี่เปรมพูดไทยครับ ได้ละกดดูไลฟ์ยังไงครับ เอ้า เอ้า วันนี้นอนไปกี่แก้วคะ คืออะไรอ่ะ พี่เปรมหายไปไหนคะ เสื้อสีฟ้าสวย ยังไงมันสีฟ้ายังไงเนี่ย พี่เปรมกินน้ำกี่ชั่วโมงคะ พรุ่งนี้พี่เปรมกิน ข้าวเย็น เสื้อสวยมากครับสีชมพู คืออะไรอ่ะมีคนบอกเสื้อแขนยาวสวย นะครับ มันแขนยาวตรงไหนคะ มันแขนยาวตรงไหนคะเนี่ย ศิลปินกับแฟนคลับศีลเสมอกันมากจริงครับผม
พี่บุ๋นเนี่ยตอนแรกที่รู้จักคือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบดูแบบไม่ค่อยน่าคบหาเท่าไหร่ ใครได้รู้จักพี่บุ๋นจริงๆนะครับ จะรู้ว่าพี่บุ๋นเนี่ยถ้ารู้จักใครเขาจะดูแลเอาใจใส่จริง ๆ จริงๆครับทุกเรื่องเลยไม่ว่าแบบผมจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเอ้ยนี่ป้าเอานี่ป้าอันนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ก็ไม่ได้กับทุกคน
เอ้ยเอากับผมคนเดียว
เหมือนเขาพูดเพื่อที่จะ ตัดเค้กอะตอนแรกที่เจอเขาก็อย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอได้คบกันนะ เข้าใจปะเขาไม่มองกล้องเลยเพราะเขามองหน้ากันตลอด